ผู้ในการโรงเรียนตาบางวิทยาครับหัวหน้า
เป็นการพบกันระหว่างเพชรน้ำหนึ่ง วีรยุทธฟาร์มพบกับ เพชรบรมสุข ศิษย์ อ.ณัฐวุฒิ
นะครับเพชรน้ำหนึ่งแดง น้ำเงินนี่มีอาชีพนะครับจากสจ.เอฟนะครับ ทางด้านของเพชรบรมสุขนะครับ 1,000 ครูอวยที่ประชาสัมพันธ์ด่วนครับครูอวยครับ
กลับมา ที่กลับเวทีมวยชั่วคราวเลย นี่ปานสกลกลับไปยกที่2ครับบนเวทีนะ สู่ระหว่างนักชกฝ่ายแดงนี่เพชรน้ำหนึ่ง เมืองโบเช่ครับเพื่อนนี่เพชรบรมสุข ศิษย์พระอาจารย์ณัฐวุฒิในประเภทว่าเพชรตัดเพชรเลย นี่กรรมการบนเวทีนี่ก็กรรมการประจักษ์เงางามนะ เนื้อนี่ชกออกนี่ยังไม่ออกกันนะของ อ้าวโดนเตะเจาะไปดีนะครับเพชรเอาแล้ว
เอาละเอาอีกแล้วเอาอีกแล
เอา โอ้
วโอ้
้
ลุกยากครับโอ้
เอา
โดนซะแล้วครับ
แม่
อีรอบเดิมหรือเปล่าครับ เอาอีรอบเดิมหรือเปล่าครับโดนเจาะยางลูกนี้ ถึงกับซึมเลยครับเพชรน้ำหนึ่ง เอาคืนยังไงครับ มีตำหนิซะแล้วครับ
โดนเจาะในยาง ดูว่ารั่วดูว่าซึมซึมเลยนะแต่ด้านของ
ยางหน้านี่แบนเลยครับ
เอาละ ไม่ ต้องยกบังเนี่ยแต่ด้านของเพชรน้ำหนึ่งเนี่ย เข้ามาต่อยเอาโดนบ้างนะฮะ
เอาละเอาละ
เพชรบรมสุขเริ่มโดนบ้างเหมือนกันนะฮะ
ต้องเอาคืนนะครับ
เหลือมา
ต้องเอาคืน นี่
ไม่เจ็บแล้วครับไม่เจ็บแล้วครับแบบนี้นะฮะเอาปักด้วยศอก
เอาละเอาละเอา
อ้าว เบรกได้เบรกเลยน้องนะฮะ
คู่นี้จะจบยังไงให้รุษยาครับโยดำ
โอ้โห ดูว่า
จบยังไงครับ
เอา ไปรื่นนะ เอาละ นี่ขยับมาก็เอาโดนต่อยแล้วแล้วของเพชรบรมสุขนะฮะ เอาอีกยิงเข้ามาจิ้มหวัดขวาแล้วเพชรน้ำหนึ่งเนี่ย อยู่ห่างไม่ได้ครับห่างนี่เข้าร่องแข้งกันแล้วนะเพชรน้ำหนึ่งเนี่ย ใกล้ๆเสียบแล้วครับแบบนี้กดมาตีเอา
เริ่มชาแล้วครับ
อย่างนี้
เริ่มชาเลยครับเพชรน้ำหนึ่งครับ
แบบนี้ไม่แน่ซะแล้วครับ
อย่างนี้ท่านรองก็เริ่มมีเสียงแล้วครับแบบนี้นะ
ไม่แน่ครับอะไรเกิดขึ้นได้ครับ เอา อยู่ที่ เพชรน้ำหนึ่งครับว่าจะชกยังไงครับ เพราะว่าต้นยกก็โดนนับไปก่อนครับ
โอ้ยเอาคืนแล้วแบบนี้นะเอา โดนคืนเลยครับนะของพระบรมสุขนะฮะ
โอ้ทีมงานมือประกบครับชาติสัง
อ้าว
ผู้จัดเวลาที่ปรึกษา
เจาะยางคืนเหมือนกันนะ เจาะยางคืนเหมือนกันนะท่านน้องเพชรน้ำหนึ่งเอาจิ้ม โอ้ หมดยกสองครับเอาแล้วเอาสนุกไหมครับท่านผู้ชมถ้าสนุกขอเสียงปรบมือนะครับคู่นี้ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับยกสามมาดูกันเลยครับ ยกสาม
มาดูยก3นะครับ มาดูครับเพชรน้ำหนึ่ง ลุยแล้วครับแดงครับทีมงานอาจารย์บัวสดนี่ทีมงานเสียทรงฤทธิ์ ทรานสปอร์ตครับมาสั่งลุยแล้วครับ
กาแฟเคลียร์มาแล้วครับกาแฟเคลียร์ กระเบากระโพนี่ก็มาติวน้ำเงินครับ มีลูกขวางมีลูกโต้ครับ เพชรน้ำหนึ่ง
อย่าลืมว่า
หมัดนี่ ตามไม่เข่า
เสียนับไปกับท่านของเพชรน้ำหนึ่งนะ ต้องเอาคืนแล้วครับแบบนี้นะ ช้าไม่ได้เลยครับท่านของเพชรน้ำหนึ่งอ้าวซ้ายหน้าอ้าวโดนปักศอกเอาเซ โอ้ โดนเจาะอีกครับ ปักคืนนะเพชรน้ำหนึ่งนะ
น้ำเงินมีอาชีพด้วยนะน้ำเงินมีอาชีพนะอย่าลืม
โอ้โหแข่งเหมือนมีนะ ตีอัดเข้าไปเอาโอ้โห
รับบ่อยๆรับเยอะๆก็ไม่ได้ครับ รับเยอะๆก็ไม่ดีเหมือนกันครับรับบ่อยๆก็มีโอกาสยุบได้ครับ
โอ้ยเสียบมาเนี่ย
หมดได้
เสียบมาน่าเกลียดมากนะ เสียบมาโอ้ถอดหัวเลยครับ
เอาละ
เสียบมาน่าเกลียดมากเลยเกิดการของเพชรน้ำหนึ่งนะนี่ปักลูกถอยไม่โดนเอาโดนยับครับเอากรรมการแยกก่อนครับ กรรมการประจักษ์เงางามครับจับแยกมาเลย
จบยังไงครับคู่นี้ครับ แดงเพชรน้ำหนึ่งครับน้ำเงินนี่เพชรบรมสุขครับโอ้โหอ้าว6,000 6,000ในยก3เลยครับ
ใส่ความ
อาจารย์ประจักษ์เงางามครับทำหน้าที่ห้างบนเวทีครับ
เก๋าเอาอยู่ไหมครับเก๋าอยู่ที่น้ำเงินครับ24 ปีแล้วครับปีนี้
น้ำเงินนี่ยังมีอาชีพ 1,000 จากสจเอฟครับ
โอ้
วันนี้มวยดีมวยฟรีที่สกลครับ
แข้งขวาเนี่ย เสียบอีก ต้องถึงตัวแล้วก็ของเพชรน้ำหนึ่งนะต้องถึงตัวแล้วครับอ้าวอ้าวโดนศอกหน้าสะบัดไปเหมือนกันครับเพชรบรมสุขจะต้านอยู่หรือเปล่านะ นี่ในขณะที่ได้นับมาเอา เสียบ
บุกหนักเหลือเกินครับ บุกหนักเหลือเกินครับเพชรน้ำหนึ่งครับ
ต้องโต้นะครับเพชรบรมสุขต้องโต้นะครับรับเยอะๆก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ มีโอกาสยุบได้ครับ โอ้ ขาอ่อนไม่ได้นะครับ
โอ้
ยก3นะครับ
เสียแรงมากไปนิดหนึ่งครับเพชรบรมสุขเอาโดนเข่าเพชรน้ำหนึ่งเอาแล้ว
นี่ครับโอ้
โอ้ ลูกชา
โดนนะครับ
ลูกชานะครับแบบนี้นะ โดนมั่งแล้วครับโดนมั่งแล้วครับ
กดแล้วโอ้โหดีเอ้า
โอ้ เอา
โดนชุดนี้
คนละนับหรือเปล่าคนละนับหรือเปล่าครับ
ชุดใหญ่ครับ
คนละนับหรือเปล่า
ชุดใหญ่เตะ
เสียบเข้าไปเสียบเข้าไป
โอ้โห
ศอกบวกมา
เอา ต้องโต้ครับ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเสียชาติเสียชาติเสียชาติ
สับ เอาแล้วเอาแล้ว หมดยกที่สามครับ
ไอ้ตี
โอ้
ไอ้ตีชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน
แล้วก็โดนถล่มไปพอสมควร ทางด้านแดงก็พยายามจะเร่งครับเอาความสดบทความเก่า
นี่
ครับ
ตรงนี้ครับกล้องจับไปนะไปที่ผู้ใหญ่หงาเลยฮะ ผู้ใหญ่หงาบ้านจันทร์วันนี้มาด้วยนะฮะสวัสดีครับ
ยกสี่ครับ เพชรน้ำหนึ่ง วีรยุทธฟาร์มนะครับทีมงานเสียสมฤทธิ์ทรานสปอร์ตครับรอลุ้นที่ชัยภูมินะครับ น้ำเงินนี่อ้าวเพชรบรมสุข นี่ครับ โอ้โห ทะเลาะในแล้วครับทะเลาะในครับ
นี่ครับ รับแบบนี้นี่ โอ้โห
ในตีตัวเดียวหรอกครับเราก็เพชรน้ำหนึ่งนะ
รับเยอะแบบนี้ไม่ได้นะครับโอ้โห ต้องโต้บ้างครับเพชรบรมสุขครับ
แกเล่นเป้าใหญ่เลยครับ
จะตีเพลินไม่ได้นะ เพชรน้ำหนึ่ง โอ้โหสวนมาเหมือนกันนะฮะ สวนหนักๆคืนมาเหมือนกันนะครับ
อย่าลืมว่าน้ำเงินได้นับ8ไปก่อนนะยก2อย่าลืมครับ เอา
เอา
มีเสียบครับ
โอ้
มีเพชรมาเสียบด้วยครับ
ยังมีอีกก๊อกหนึ่งนะครับ
ต้องไขดานครับ
ยังมีอีกก๊อกเอา
ต้องไขดานนะครับ
ทำท่าจะตัวแข็งเหมือนกันนะผมเพชรน้ำหนึ่งนะ
ต้องไขดานนะ
เล่นเยอะเล่นเยอะเล่นเยอะครับ
โอ้ย
อ้าวเข่าครับ
เอา
ต่อยลำตัวเสียบคืน
โอ้โห
เสียบคืนเสียบไป
ขยม ขย
เสียบไปโอ้โหอยู่ได้
ม เพื่อศอก โอ้โห
สีทนได้
โอ้
สีลุกได้
พาทัวร์พาทัวร์
ยังลุกได้นะ
ตีแล้วก็หักเลยครับ
นับครับนับครับนับก่อนครับ
จุก ลักษณะอย่างนี้นะฮะ
คนนับหลังครับทางด้านเพชรน้ำหนึ่งครับ จะแซงเลยหรือเปล่าครับแซงยกนี้หรือเปล่าครับ
โอ้โห
ศอก
ไม่ฮะ
อ้าว จับล็อกล็อกมาอ้าว สอดยังไม่ยอมเอา กรรมการเห็นแต่งตัวนั้นแยกก่อนให้บริจาคงามๆมาตามให้เข่า ศอก นี่กดและแทงแทงแทง สีดอก
โอ้โหยัง ต้องตอบว่าพลาดทรหด
โอ้โห
อยู่ได้นะ
โดน
ยังอยู่ได้นะฮะเพชรบรมสุขโอ้โห
เยอะ
อ้าว เสียบโอ้ย
รับเยอะ
เสียบโอ้
โอ้ยรับแต่เพียงผู้เดียว
ไม่ไหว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 
กรรมการบอกว่าพอแล
ไม่ไหวแล้วครับ
้วครับ
ล้างตาสำเร็จนะครับแล้วก็ของเพชรน้ำหนึ่งวิริยุทธฟาร์มนะ
โอ้โหสำเร็จโทษยก4ครับจบเลยครับ
เป็นทางด้านเพชรน้ำหนึ่งเป็นฝ่ายพลิกชนะน็อก เพชรบรมสุขไปในยกที่
ถ่าย
4 แบบได้คนละนับ
ครับชูมือ